ครับผม แม่งเสียเวลาคิด กูแรก เมื่อไหร่กูจะได้รับของอ่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่กูจะได้รับของเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมคนไม่จริง กูเปิดอันนี้ก่อนเลย กูแหวกเลย คนอื่นเขาจะเปิดไอคอนไว้เก็บทีหลังใช่ไหม เปิดไอคอนไว้เก็บทีหลัง คือเหี้ยอะไรวะ เขาจะเก็บไอคอนไว้เปิดทีหลัง กูฉีกเลย กูเปิดก่อนเลย ไอคอนเนี่ย พร้อมนะ ไป ยังไงสิ เบอร์สิบนักเตะเก่งๆ อังกฤษ อุ้ย โอ้โห ไอ้ กูนึกว่าโอเว่นหรืออะไร โอ้โห เชอ ผมไม่คุ้นกับ ไอ้รูปใหม่ แล้ว กูว่าแม่งหนักกว่าฟาวเลอร์อีก เหตุผลว่า ทำไมเขาถึงไม่เลือกไอคอนกันครับพี่ มึงแหกตาดูดิ แต่การ์ดมันทำสวยดีนะ พันเจ็ดอะ หักภาษีแล้วเหลือประมาณพันสาม เฮ้ย กูมีลิเวอร์พูลเยอะชิบหายเลย มาก่อนเลยมึง ลิเวอร์พูล ปีแพงนะ แต่ว่ามัน ให้แค่บวกสี่อะเดะ พี่จะซื้อเอเชียไอคอนไหมครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับผม วิลเลียนว่ะ โอ้โห เดี๋ยว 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 เรตติ้ง แปดสิบห้า บวก มันเอาลิเวอร์พูลมาล่อไอ้อะ เอ็ม โอ จี ว่ะ เบอร์สี่ฟันไดไม่ใช่ โทบี้เหรอ โอ้โห คอมพานีว่ะ สามร้อยห้าสิบ โอเค ได้ไปต่อ เฟรายนี่ โอ้โห ดีตัวเดียวอยู่เวน เอ ไอ พี แอล เอช เห็นได้ชัดเลยเล่นแล้วหงุดหงิด แอล เอช เบอร์สิบ นักเตะเก่งๆ เขา ซาร่า ไม่แพงว่ะ ลืมเปิดกล่อง เออว่ะ ผมดันไปไอคอนก่อนไง หมั่นเคี้ยวไง เปิดให้เห็นว่าแบบ ไอคอนมันก็ไม่ขนาดนั้น มันเอาลิเวอร์พูล อุ๊ย เนย์มาร์ป่ะ แต่เต็มที่มันได้บวกสี่ป่ะ สอง จิ๊ ผมไม่เปิดละ การ์ดกาก เฮ้ย อันนี้การันตีบวกห้า เรทเก้าสิบบวก เอ่อ ผมว่าอัน นี้ก่อนก็ได้วะ เก้าสิบบวก สิบเอ็ด ปี ไม่รู้มีปีอะไรบ้าง ไป เอ็ม โอ จี ว่ะ ยี่สิบ มาเลสเลยไม่ต้องสืบ แพงป่าวะ อุ้ย หนึ่งศูนย์หก สองพันห้า เนี่ย มึงคิดดูว่ามันแพงกว่า ไอเชอร์ลิงแฮมเวนนั่นละ <laughs> อีกพันหนึ่ง อ้าว แล้วเมื่อกี้ เก้าสิบ โอเค เปิดลงไอ้เหี้ย แปดสิบห้า ยังมีอยู่ การันตีเหมือนกัน อะไรวะ เฮ้ย ฟานไดนะเนี่ย อ้าว วาลานวะ หนึ่งศูนย์สี่ สี่พันเถอะ กูได้ เชอร์ลิงแฮมกี่ตัววะ สี่พันเนี่ย อีกสิบ ปีไม่คุ้นเลยวะ ปาเต้วะ เอ้ย น่าจะแพงนะ เพราะว่ามันอาร์เซนอลเนี่ย อ้าว อาจจะคนกำลังแย่งกันอยู่หรือเปล่า สี่ร้อยหก หกสิบ ห้าสิบ อีกสาม โอ้โห ปีนี้กูข้ามได้ไหมเนี่ย เมสันเมาส์สามร้อย ปีนี้มันไม่มีตัวแพงไหม มีเหมือนพี่โด้คนเดียวไปแต่ที่แพง สามใบอัดไปเลย ไม่ใช่ด็อกว่ะ อุ้ย สองพัน อันนี้ก็แพงกว่านะ แพงกว่า เชอร์ลิงแฮมนะเนี่ย เนี่ย อันนี้เชอร์ลิงแฮมเลย อันนี้ก็เกือบจะเชอร์ลิงแฮมแล้วเนี่ย อ๋อ ไอ้การ์ดมันดีแต่ผมเปิดได้ตัวกากนี่หว่า เมื่อกี้เราอันไหนวะ อันนี้วะ อันนี้ดี ปีแพง สามถึงห้าด้วย ผมว่ามีพันเอ็มว่ะ ไป อือหือ ดีบาร่าวะ แต่ปีไหนวะ หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบ เว้น อุ้ย แต่ได้หนึ่งร้อยมาตั้งสี่ตัวนะนี่ โอ้ย แต่การ์ดมันดีมากว่ะ เปิดได้ตัวเอ๋อว่ะ อันนี้ก่อนก็ได้นะ อ๋อว่ะ แต่มันการันตี วี ที อาร์ นะ สองใบ เอาว่ะ เบอร์ เอ้ย หลุย ใช่ปะ ใช่ว่ะ ผมไม่ หลุยมันเบอร์สี่ เชลซี อย่างเงี้ยเหรอ แต่ผมจำที่คาดแขนมันได้ว่ะ โคลาล้อตัวเทพอีกแล้วปะเนี่ย แต่ตอนนี้คนมันกำลังแย่งกันซื้ออยู่นะ ไอปีใหม่เนี่ย เพราะว่ามันหายาก ไป หลุย วี ที อาร์ บวกห้า stat มันดูดีนะ หลุย วี ที อาร์ เบอร์ห้าว่ะ ไม่คุ้นเลยว่ะ โอ้โห แมงกาล่าว่ะ ไม่ได้เห็นนาน ท็อปสามสิบ ไล่ไป สามปีเท่านั้น ไป สิบแปดว่ะ เฮ้ย อเล็กซิส ไม่ใช่ โอ้โห เมเดลว่ะ rate เก้าสิบสาม ยังตัวละร้อย เอ็ม เลยอะไอ้นี่ใคร ไอ้นี่ใครอะ ถามจริงว่าหน้ามันเหมือนไหมเนี่ย นี่มันจีนแล้วไอ้เวน เก้าสิบสองแล้วกัน มีใบเดียวด้วย ไป เอาออก VTR ว่ะ เบอร์เก้านักเตะเก่งๆ ชิชาลิไข่วะซานโชไม่จอซานจะซานโชเฉย ดอสซานโตส ชื่อมันติดอยู่ที่ปากอะเด็ สี่ร้อยนะนักเตะเวอร์ๆอย่างเงี้ย ไป เอาบวกห้าไปเบอร์สิบ เฮ้ยราคาเซเต้บวกห้าสวย สามพันหกนะ เขาแย่งกันอยู่นะตัวนี้นะราคาเซเต้นะ แล้วบวกห้าด้วยเด็ เอาว่ะ เอ่อนี่แหละ เฮ้ยแต่มันออก VTR ดีจัดว่ะไป โอ้โห แม่งจบเลย บูโยเฉย บวกสามเท่านั้น ไม่ต้องพูดมากใบแรกไป ขาวๆว่ะสิบเจ็ด The Boy ไม่ใช่ หามฉีกเหรอ หามฉีกสแตทหนึ่งร้อย ตัวละแปดร้อยครับผม อีกใบ เบอร์สี่ ฟาเบกัสปะเนี่ยอันนี้ก็ตัวตัวแพง สองพัน เหมือนเขาหากันให้ควักเหมือนกันป่ะตัวนี้ อีกใบ อุ๊ย ใครอะ โอ้ยิ้มยิ้มเลยเปเป้เรน่าเอาโกออกเออมันต้องเอาโกออกเหรอ มันคงไม่ได้โกสองตัวติดหรอกมั้ง เอาว่ะ ยี่สิบหก เฮ้ยละฟาวเก่าปะใช่ปะ เอาว่ะอยากใช้อยู่พอดีว่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่มันตีบวกห้ามันหมดเท่าไหร่วะ มาเซตนี้แหละ กูไป มาต้าผมเฉยๆว่ะ สิบสองว่ะ อันนี้ก็ไม่ได้อยากได้นะสิบมาเซลาโน่ว่ะ หกร้อยเอ็ม เฮ้ยมันผมแปลกๆว่ะ อีกใบ ยอเรนเต้โหด ขาวๆว่ะเฮ้ยดาบิดซิลบาไม่ใช่นี่ไงมาติดพอเอาข้าวปุ๊บมันมาเลย เดี๋ยวเอาไปลองก็ได้วะเก้าสิบแปดใช่ไหม เก้าสิบแปดตีบวกห้าไม่ยาก ไป โอ้ ต้องเอาออกปะเนี่ยตัวนี้มันคือตัวที่จะเอาออกมากกว่าโกอีกปะเนี่ย มันเหมือนก็ไม่ขาดใครแล้วนะ ไป ยี่สิบ อุ้ยเทเวศเอ้ยไม่ใช่โอ้โห ซี ดี เอ็ม เฉยไอ้เวนมาเชลาโน ผมนึกว่าเตเวสว่ะเตเวสใส่เบอร์อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เพราะว่ายังไงเราก็หวังอิบราอยู่แล้วไป มาจริงเจ็ดอุ้ยไม่ใช่ ลิเบอรี่ว่ะ ผมนึกว่าอเล็กซิส ลิเบอรี่มันสองตีนเนี่ยนะปีนี้ แล้วมันเป็น เหมือนลิเบอรี่ปีใช้งานได้อะ แฟนบาเยิร์นน่าจะชอบอยู่ เราไม่ได้หวังพวกนี้อยู่แล้วกูไป กูถามจริง พี่ได้ไปแล้วหลุยกูได้มาอีกแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยว หมวกสี่สี่พันเป็นราคาหลอกนะ เป็นตัวใช้งานครับผม นิ่มๆเอามาใช้ก่อน โอ้ ง่ายเกินเนี่ย โอเค สี่ร้อย สองร้อย สองร้อยโอเคครับผม มันตี easy ติดอยู่แล้วอะบวกห้าอัปเกรด ผมรู้สึกได้เลยวะ ว่ารอบเนี้ย ไม่มีพลาดละผมใส่ด็อกบาร์ไปด้วย สี่ร้อย เอ็ม บูชายันวะ เฮ้ยเตียโก้ซิลวาในฟีฟ่ายี่สิบเอ็ดหน้าเท่กว่านี้นะ มันอัปเดตละ พร้อมนะ พร้อมจะแหกตาดูไปด้วยกันนะครับผม รอการ์ดเคลื่อนไปทางซ้ายสุด แล้วผมจะปล่อย ไป จี จี เจอกันครับผม